倒れるわけには。
Let's go! Let's go!
Cheerleading.
Your time is up. My time is now.
Let's go!
Good times at a college show, they this your song, I'm talking to you. Grab your partner, get on the floor, get your crew and do what you do. I ain't gotta be a VIP. VIP is wherever I be. Don't hate on me, I won't hate on you. Just have a good time and do what you do.
สวัสดีปีใหม่คุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ Firumu Kung กลับมาแล้วนะฮะคุณผู้ชมฮะคลิปนี้นะฮะเป็นคลิปแรกของผมในปี 2022 เลยนะฮะคุณผู้ชมมาโอ้โหอลังการงานสร้างมากนะฮะแล้วตอนนี้ผมก็ได้บอลลูนมาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะจากกิจกรรมฉลองครบรอบ 1 ปีเกม Fairy Tail ฮะแล้วก็นะฮะสำหรับคลิปนี้ผมจะมารีวิวนัตสึนะฮะราชามังกรเพลิงฮะตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ อ่ะพอเข้ามานะฮะคุณผู้ชมฮะหน้าตาก็จะเหมือนกับตอนที่เราเคยกาชาเวนดี้นะฮะเกรนะฮะแล้วก็นัตสึมังกรไฟสายฟ้าตอนมาแรกๆนะฮะคุณผู้ชมฮะ ไปเลยฮะกดไปก่อน4อันฮะ ปึ๊บ ก็คล้ายๆเดิมนะฮะคุณผู้ชมฮะ แต่ว่าของที่มาเนี่ยผมว่าค่อนข้างจะดีนะก็ไม่เกลือนะฮะคุณผู้ชมฮะถือว่าไม่เกลือนะฮะ แต่นัตสึในจะออกลูกสุดท้ายไม่ได้นะเนี่ยงอนนะเว้ย นั่น ออกสุดท้ายจริงๆด้วยฮะโอเคฮะได้มาแล้วฮะนัตสึราชามังกรเพลิงนะฮะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวผมจะไปทำการกาชาให้หมดนะฮะคุณผู้ชมฮะแล้วเรามาดูกันนะครับว่าผมจะได้กี่เศษนะฮะคุณผู้ชมฮะได้เลเวลเท่าไหร่นะครับแล้วก็นะฮะที่สำคัญนะฮะตอนนี้นะฮะก็คือถ้าเปิดหมดกระดานเนี่ยการันตีนะฮะได้30ใบชัวร์ๆนะฮะเศษนะฮะถือว่าโอเคนะครับคุณผู้ชมฮะ ไปเลยเปิดยาวๆครับคุณผู้ชมฮะ ผมก็ได้มาทั้งหมดเลเวล 17 นะฮะคุณผู้ชมฮะมาดู skill กันดีกว่าฮะ skill แรกนะฮะไฟคำรามมังกรเพลิงฮะเป็น skill โจมตีศัตรู 7 ตำแหน่งนะฮะพร้อมกับสามารถโจมตี double ได้นะฮะคุณผู้ชมฮะ skill ต่อไปนะฮะหมัดมังกรเพลิงแผดเผาครับเป็นการโจมตีศัตรู 1 ตำแหน่ง 3 ครั้งนะฮะเราจะติด recharge 1 turn นะฮะคุณผู้ชมฮะ skill สุดท้ายนะฮะเป็น skill ใช้ MP ทั้งหมดของนัตสึนะฮะโจมตีไปยังศัตรูนะฮะคุณผู้ชมฮะซึ่งเป็น skill กลุ่มนะครับแล้วที่สำคัญนะฮะคุณผู้ชมฮะนัตสึนะครับจะมี skill นะฮะที่สามารถรี mana ได้ฉะนั้นแล้ว mana นัตสึจะไม่มีหมดนะฮะจะเด้งตลอดเวลาครับ เดี๋ยวผมจะทำการเอานัตสึนะฮะไปทำการ PVP นะฮะแต่ทีนี้ฮะมันมีปัญหาตรงที่ว่าผม บอกเมียผมว่าช่วยมาอัดคลิปหน่อยนะฮะเมียในเกมผมก็ไม่ยอมนะฮะไล่ผมไปตีกับขนตรูดนางฟ้านะฮะพอผมไปบอกขนตรูดนางฟ้าขนตรูดนางฟ้าก็ไล่ผมมาตีกับเมียฮะสรุปก็คือไม่มีใครเล่นกับผมเลยฮะแต่ว่าเดี๋ยวผมไปตีกับเมียแล้วกันครับ ก็เมียยอมมาตีด้วยเพราะว่าผมรับคำท้านะฮะก็คือห้ามใส่เกรนะฮะเราก็ห้ามจับเมียครับ แต่จริงๆจับไม่ได้นะเนี่ยเอา turn แรกเนี่ย ไม่ให้จับไม่จับก็ได้ ไม่จับนะฮะผมจะไม่ใช้ skill จับฮะ แต่นัตสึตอนนี้อาจจะตีไม่แรงมากนะครับเพราะว่าเลเวล 17 แล้วก็ ลาไคม่ายังเลเวลแค่ 3 นะฮะเพราะว่าตอนนี้ตลาดหมดตลาดมากลาไคม่าผมฮะ โป้งโป้งโป้งเรียบร้อยปิดเอลซ่าเข้าไปนะฮะนัตสึ นี่ ไม่ได้จับนะเนี่ยนี่แมวดีกว่า หลอมดีกว่าฮะ ซัดเวนดี้ซัดเวนดี้ โอ้โห ปึ้งอุ้ยดีนะไม่โดนโนะเรียบร้อยโนะมาอืด ล้มหมู อุ่นจะชุบหมูไหมเนี่ยแต่ผมทำอะไรไม่ได้อะกันก่อนแล้วกัน อุ่นชุบโนะนะฮะเวนดี้โป้งใส่อุนเทียไป นัตสึไปแล้วใส่อุนเทีย อุนเทียไม่นอนนะฮะยูคิโนะมาฮะ เรียบร้อยฮะหน้าอย่างนี้งอนแน่นอนนะฮะ โอเคฮะทุกคนฮะก็สำหรับส่วนตัวผมนะฮะนัตสึราชามังกรเพลิงกับนัตสึมังกรไฟสายฟ้าจะแตกต่างกันตรงไหนนะฮะคือสำหรับส่วนตัวผมว่าจะค่อนข้างคล้ายๆกันนะฮะนัตสึมังกรไฟสายฟ้าเนี่ยจะมี skill ค่อนข้างจะแรงกว่านะแต่ว่าราชามังกรเพลิงเนี่ย ผมว่าน่าจะเป็นตัวที่โจมตี damage แบบ 3 ทีดีกว่านะฮะเห็นไหมฮะ ค่อนข้างจะคล้ายเอลซ่าเกาะแห่งทูตนะฮะเกรแล้วก็มิลาเจนนะฮะ แต่ว่าส่วนตัวผมคิดว่านัตสึราชามังกรเพลิงเนี่ยจะอึดกว่านัตสึมังกรไฟสายฟ้านะฮะคุณผู้ชมฮะ ก็นี่ฮะขนตรุดนางฟ้าไม่ยอม PVP ด้วยนะฮะ ยืนท่าเดียวกันเป๊ะนัตสึจริงด้วย จุบโป้ง อ่ะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมารีวิวเพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะฮะแล้วก็ผมจะมาทำคลิปนะฮะจะมาทำไลฟ์ให้เรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมฮะก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมต้องขอตัวไปก่อนนะฮะพบกันใหม่คลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ
Amazing Thailand! Let's go! Team Thailand! TRN. Champions of the world.